สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ ทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีสิงห์นะคะว่า อีกไม่กี่วันจะสิ้นเดือนตุลาคมแล้วนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ พลังงานชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง ข่าวดีอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์นะคะ กระเด็นกระดอนใบแรกเลย The Empress นี่คือ Energy ของคุณค่ะ ชาวราศีสิงห์บอกได้เลยค่ะว่า คุณพร้อมแล้วจริงๆ คุณมีความสุขมากๆ พร้อมในการเติบโต พร้อมที่จะเอ่อเกิดเรื่องราวใหม่ๆ เกิดขึ้นกับคุณ พร้อมที่จะได้ ได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่อย่างที่คุณต้องการ เชื่อว่าคุณกำลังมีแพลนอะไรบางอย่างในชีวิต เชื่อว่าเป้าหมายของคุณกำลังที่ประสบความสำเร็จ มันเป็นในเรื่องของการสร้างสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย และบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณกำลังบอกให้คุณได้มั่นใจในตัวเองในการที่จะตัดสินใจนะ เพราะว่าคุณกำลังโชคดีมากๆที่คุณจะได้ทำสิ่งที่คุณรอคอยและปรารถนา และเชื่อว่าในสิ่งที่คุณกำลังทำนั้น เป็นสิ่งที่ใช่ในชีวิตของคุณ เป็นทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณมีพลัง ทำให้คุณได้มองเห็นอนาคตบางอย่างในในอาชีพการงานนั้นๆ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆในในการเติบโต แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตจริงๆที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย นี่คือทรายสัญญาณจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะ เชื่อว่าคุณเติมเต็มบางอย่างในตัวเองที่พร้อมมากๆ ที่จะ เปลี่ยนแปลงความสุขครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นข่าวดีมากๆค่ะ บอกเลยว่าเป็นข่าวดีจริงๆที่คุณ จะมีความสุขที่สุดเลยนะคะ เป็นพลังงานของความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ การเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิต เหมือนกับว่าบางสิ่งผลักดันให้คุณได้เติบโตทำให้คุณได้มีความรับผิดชอบมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น กล้าที่จะตัดสินใจอะไรที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น อาจจะเป็น บางอย่างที่ภาระหน้าที่บางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณเติบโตมากขึ้น เป็นผู้นำนะคะ เปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณไปเลยทีเดียว ชาวราศีสิงห์สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณ Three of Pentacles สวยงามมากๆ คุณตั้งใจ Ace of Wands คุณตั้งใจที่จะ ตัดสินใจแล้วว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตนี่คือข่าวดีของคุณ คุณมีโครงสร้าง Angel Number หมายเลข สามสามสาม เกิดขึ้น แล้วก็หมายเลขแปด คุณมีโครงสร้างความฝันของคุณ คุณมีเป้าหมายในชีวิตของคุณ คุณตั้งใจ คุณจะสร้างขึ้นมาให้ได้ สิ่งที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณตั้งใจ กำลังจะเกิดผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังโฟกัสอะไรอยู่ งานเงินอะไรก็ตาม แต่มันกำลังจะมีข่าวดีที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีของการเติบโตขยับขยายธุรกิจการงาน หรือว่าการได้มีจ็อบเข้ามาเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการได้รับ การติดต่องานอะไรแบบนี้มันราบรื่นนะคะ มันมันลื่นไหลหรือว่าเสร็จทันงานหรือว่ากำลังมีสิ่งใหม่ๆอยากที่จะเจาะไปให้ถึงนะคะ อยากที่จะลงรายละเอียดวางแผนชีวิตใหม่นะซึ่งอาจจะเป็นการวางแผนบางอย่างทำให้คุณได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณ เซตมาแล้วก่อนหน้านี้ แล้วมันตั้งใจที่จะทำให้ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเป็นข่าวดีมากๆ คุณอาจจะมี energy ใหม่ๆในการที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างความฝันของตัวเองแล้วอยู่ๆคุณอาจจะ ได้โอกาสนั้นมาอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆ นี่คือการตอบรับบางอย่างข่าวดี และก็ข่าวดีมากๆ ในเรื่องของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อโอกาสบางอย่างกำลังพุ่งมาหาคุณ แล้วก็การเติบโต ในวันข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นกับคุณด้วย เพราะว่า คุณรู้ว่าหนึ่ง สอง สามคุณต้องทำอะไร คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรง สิ่งที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณรู้สึก คุณอยากเติมเต็มตัวเองจริง คุณไม่อยากลำบาก นะคะ ไม่อยากทุกข์ ไม่อยากอะไรในเรื่องของชีวิต อยากที่จะมีชีวิตที่สุขสบาย มีบ้าน สร้างบ้าน สร้าง มีรถให้กับตัวเอง หรือว่าต่อเติมเรื่องของธุรกิจต่อยอดไปสาขาอื่นๆ สาขาใหม่ หรือว่าทำอาชีพใหม่ๆ อย่างที่ใจต้องการ ก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียว เพราะตอนนี้คุณตั้งใจใน การวางแผนชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ สวยงามมากๆ ผลลัพธ์ที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีเซอร์ไพรส์มากๆที่จะเกิดขึ้น กับชาวราศีสิงห์ เรามาดูอีกค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ Queen of Cups เชื่อใน Intuition ของคุณ The Devil คุณทำสิ่งใดคุณได้สิ่งนั้น Knight of Swords ต้องลงทุนลงแรงถึงจะประสบความสำเร็จจริงๆ ในระหว่างทางคุณอาจจะมีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้เรา สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะทำให้เราเสียเวลากับสิ่งนั้นทำให้เรารู้สึกว่า เหนื่อยล้าท้อหรือว่าเป็นอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ค่ะ วางสิ่งนั้นมันลง วางสิ่งนั้น ลงไป แต่อัศวินดาบแล้วก็ราชินีถ้วยสื่อในเรื่องของความพยายาม ด้วยความสามารถของตัวเองจริงจะได้บ้านมาจะสร้าง สร้างเงินสร้างงานมาจะประสบความสำเร็จต้องลงทุนลงแรงต้องขยันต้องต้องมุ่งมั่นและจริงจังมากๆต้องเหนื่อยนะคะต้องเหนื่อยเหงื่อต้องออกนะคะถึงจะได้ ถึงจะประสบความสำเร็จ ใจเย็นบางอย่างในคุณกำลังในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจต่อไปนี้เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณต้อง ลังเลหวั่นไหวเพราะฉะนั้นใจเย็นๆสิ่งที่คุณจะได้อะคือสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานหรืออะไรก็ตามแต่อะไรที่มาอย่างรวดเร็วไปเร็วเสียใจเจ็บปวดหรือไม่เห็นคุณค่า เพราะฉะนั้นราชาอัศวินดาบสื่อในเรื่องของการ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆ กว่าที่จะได้มา อะไรที่เข้ามาฉาบฉวย เป็นอะไรที่เป็นสิ่งเสพติดเข้ามาให้เรารู้สึกอะไรแย่ๆไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าอะไรก็ตามแต่จงหนักแน่นในความ ในความดีของคุณ หนักแน่นในสิ่งที่คุณทำเพราะว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยลำแข้งของตัวคุณเองนะคะ อะไรบางอย่างที่จะเข้ามา แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วย ข่าวดีชาวราศีสิงห์ที่กำลังจะเกิดขึ้น Ace of Swords นะคะ เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด และคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะได้รับข่าวดี และก็นี่คือ Two of Wands แล้วก็ Knight of Cups สวยงามมากๆ หมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด เกิดขึ้นอีกครั้ง ในตอนนี้เวลานี้ นั่นหมายถึงว่า คุณกำลังได้รับข่าวดีมากๆ และกำลังได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่างในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างที่บอกไปว่าสิ่งที่ใช่สิ่งที่ถูกต้องกำลังนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง บางสิ่งเกิดขึ้นยอมรับ แล้วก็เดินต่อสู้ใหม่ชีวิตเราไม่มีทางตัน คุณกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเอง แม้ว่าในระหว่างทางเราจะเจออุปสรรคหรือว่าจะเจอเรื่องราวไม่สบายใจไปได้ยินอะไรมาอะไรก็ตามแต่ใจเย็นๆไว้นะคะดึงสติเรากลับมาให้อยู่กับตัวเราเอง control อารมณ์ความรู้สึกของเราใจเย็นๆนับหนึ่งให้ถึงพันถ้ามีเรื่องอะไรทำให้เราใจร้อนทำให้เราอึดอัดไม่สบายใจ เพราะว่าอะไรที่ยังไม่ได้คำตอบปล่อยวางไปก่อน เพราะนี่คือ เด็กถือดาบ แล้วก็หนึ่งดาบ The Moon เรื่องราวบางเรื่องกำลังที่จะได้รับคำตอบ หรือว่าได้รับการติดต่อสื่อสารการพูดคุย การได้รับข้อความหรืออะไรบางอย่างที่ไม่เคลียร์จะได้เคลียร์และเข้าใจ ในสิ่งสิ่งนั้น อะไรบางสิ่งที่ยังไม่ได้คำตอบปล่อยผ่าน นะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะว่านี่คือ Two of Wands อนาคตแห่งการเปลี่ยนแปลงประตูเปิดให้คุณไปสู่สิ่งใหม่ๆแล้ว และคุณพร้อมแล้วจริงๆ ที่จะวางแผนตัดสินใจที่จะทำอะไรไปสู่สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง การโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วก็การไปสู่การตัดสินใจอะไรบางอย่าง ตัดสินใจเรียนต่อ ตัดสินใจที่จะลงทุนศึกษาหาข้อมูลหรือว่าเรียนอะไรเพิ่มเติมหรือว่าการเรียนต่อการเรียนภาษาต่อเพื่อที่จะทำให้เงินเดือนเราเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ หรือว่าอาจจะโยกย้ายไปสู่ อาจจะหาที่อยู่ใหม่ไม่ได้สักทีนึงแต่อยู่ก็ได้ที่อยู่ใหม่ได้โยกย้ายที่อยู่ใหม่หรือว่า ในเรื่องของการเงินมันผ่านอะไรแบบนี้นะคะทำให้คุณได้ทั้ง ได้ที่อยู่ใหม่ได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้เปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นได้ ได้สิ่งที่เป็น ที่วางแผนไว้อะค่ะ มันเกิดขึ้นจริง มันไม่ใช่ความฝัน คุณกำลังไปสู่ อนาคตที่ดีกว่า ที่ดีกว่าที่คุณวางแผนไว้ที่คุณคิดไว้ แล้วก็คนรักคู่รักชีวิตก็กำลังเข้ามาหาคุณ นั่นหมายถึงว่า ความรัก ครั้งใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย คู่ชีวิตที่กำลังจะเข้ามา คุณกำลังได้เจอใครที่เขามีเสน่ห์เข้ามาหาคุณเป็นคู่แท้คู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน และใครก็ตามที่เข้ามาฉบ ไปไปมามาฉบเฉี่ยว นะคะ อะไรที่ เพิ่งคุยใจเย็นๆที่จะเรียนรู้ไปก่อน เพราะว่า Queen of Swords เกิดขึ้น คุณต้องเชื่อมั่นในในหลักการแล้วก็ความเป็นจริงของความสัมพันธ์ เพราะว่าทุกอย่างจะพิสูจน์ด้วยวันเวลาคำพูดแล้วก็การกระทำนะคะ เพราะว่าบางอย่างกำลังบอกให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังได้พบเจอพบรักกับหนุ่มรูปงามสาวรูปงามที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆ ตรงหัวใจด้วย อนาคตเปิดประตูให้คุณได้ก้าวออกไปสู่ความรักครั้งใหม่ แล้วก็การเติบโตชีวิตครั้งใหม่ด้วยค่ะ ตอนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณบอกเลยว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ perfect มากๆจริงๆ อยู่ที่คุณจะตัดสินใจยอมรับกับสิ่งสิ่งนั้นหรือเปล่านะคะ นี่คือบางสิ่ง ที่คุณจะได้ตัดสินใจแล้วก็โยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะการเดินทางหรือว่าการออกไปสู่การต่างประเทศด้วย คือไปทำงานต่างประเทศหรือว่าการโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศ หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับ การต่างประเทศนะคะ บางท่านเป็นแบบนั้นได้ได้ได้หน้าที่การงานหรือว่าการโยกย้ายตำแหน่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยเช่นกันนะคะ ขอคำตอบของชาวราศีสิงห์ ขอคำตอบของคุณนะคะ Choose a new direction คุณพร้อมแล้วที่จะตัดสินใจ อย่างที่บอกว่าการสื่อสารการพูดคุยการตัดสินใจกำลังจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจจริงๆ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ตัดสินใจแบบตรงไปตรงมา ทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่ใช่ และจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีอนาคตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากเลยที่กำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ